วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวสวนทุเรียนที่อำเภอสอยดาวสวนทุเรียนสวนนี้เริ่มใช้ออนซอนตั้งแต่2 ปีแรก ตอนนี้4 ปีกว่าละปีนี้ก็คือติดลูกแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามดูว่า ทุเรียนออกลูกแล้วลูกโตขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ทุเรียนแปลงเนี้ยใช้ออนซอนเขาดูนี่มันจะออนซอนเหมือนทุเรียนเอ้ยเหมือนออนซอนสวย
มันชื่อ
แล้วก็คือเช่ไม่มี
มันซ้อนที่ผมว่ามันก็ช่วยได้
ฉันว่ามันช่วยการหลุดร่วงด้วย
ตลอดนะ
นะครับ
ผลการที่ว่ามันจะหลุดจะร่วงเนี่ยมันก็น้อยลง
มันไม่ค่อยหลุด ฉันเนี่ยเวลามันบานอ่ะของเรามันเปิดตาดอกด้วยออนซอนใช่ไหมเกตเลยนะว่าของเพื่อนเขาไม่ได้ฉีดออนซอนของเขาบอกว่าปีนี้ของหนูหมดหลุดหมดเลยเขาว่าอย่างนี้เนาะเหลือไม่เท่าไหร่ แต่ของเราต้นที่เนี่ยมันคือมันเหลือไง
ถ้าฉีดมันซอนไปการที่มันจะเป็นไอ้ขี้ไม่มีนะน้อยมากนะ
แล้ว มัน ไม่หลุดไม่ร่วงอ่ะ แล้ว
สังเกตดูไหม
อืม
สังเกตแล้วมันไม่มีไอ้ที่
เห็นไหม ลูกมันอ่ะจะไม่ค่อยมีไอ้ขี้นะผมว่าลองดูได้เลยมันจะไม่มีขี้นะ เห็นไหม
อืม นี่
ไอ้ขี้มันจะใหญ่ปวดหนาแบบ ปูไม่เต็มมาเลยนะ อันนี้ใส่ปุ๋ยก็ใส่ชีวภาพไป
อืม
ตั้งแต่เป็นลูกนี่ใส่ชีวภาพ3 ครั้งเลย
ไปแล้วเนาะเพราะว่าเนี่ย เห็นไหมมันอันนี้ไม่เป็นนั่นนะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เคนะ อย่างเงี้ย
โอ้ เนี่ย
นี่ปัดนะเนี่ยปัดดอกมันถึงได้ติดดีต้นสังเกตนะต้นไหนที่ไม่ปัดดอกมันมีดอกก็จริงแต่มันไม่ค่อย
นี่แบบนี้มันก็สวยหมดเลยที่อยู่หมดที่ใช้ได้หมดเลย
สวยหมดใช่ไหม ถ้าไม่สวยมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าไม่สวยมันจะเป็นรูปทรงแบบมันจะรีบแบบพูนไม่เต็มเลย
ปูไม่เต็มแต่เปลือกหนา
ที่มันขี้เลย
อืม อ๋อสวยหมดเลย
สวยหมดเลยเนี่ย
โอ้นี่ลูกนี้ต้นนี้กี่ลูกเนี่ย
นับดูดิอันนี้ต้นนี้10 ลูกมั้ง
อืม อันนี้คือออกผลผลิตปีแรกเนาะ
เลขครับ4 ปี
4 ปี
4 ปีกว่า
อืม
เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม
ที่ว่าปลูกไอ้ทุเรียนปลูกอะไรไอ้ที่ว่าปลูกไอ้ลำไยเขาไม่ได้ตัด
อืม อืม อืมอ่า
ตอนนี้เนี่ยเราปลูก ลำไยที่เราตัดออกเราก็
ยอดเลย
ต้นนู้นเต็มหมดแล้วไม่รู้เขาเต็มหมด
สวยมาก
คือแต่ก่อนมันเป็นอะไรเดิมที
ดกมาก
ที่ว่าตัดออก
อืม
อ๋อที่เราป่าปลูกมัน
โอ้
ดกจริงๆนะดกแบบนี้แหละต้นละ10 ลูก
อืม
ตัวเล็กมันออกเยอะอยู่นะ
เออ
นี่ดิ
เห็น
อันนี้มาเจอทุเรียนจริงๆนะเนี่ยเคาะสีเคาะรีบเคาะ
ดูรากกระดิน ติดต้นมันดกให้มันเอาไว้แค่อย่างนี้ไง
ที่เราใช้มันก็ช่วยในลดต้นทุนของเราอันนี้ต้นนี้มันไม่ได้ฉีดยาเท่าไหร่นะกลัวลูกมันหล่น
อืม
ก็คือหนึ่งเลยลดต้นทุน
ครับลดต้นทุน ลดได้เยอะเหมือนกันไอ้พวกตรงนี้ไปต้นไม้แล้วก็ใบต้นมันก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็ปุ๋ยทางดินเราก็จะลดลงเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ตัวนี้ผมใช้เคมีนี่จะทุกมาใส่ เมื่อก่อนยังไม่ได้ทำทุเรียนใช้ ใส่เคมีก็ใส่เยอะคือก็รอบหนึ่งก็ประมาณ2 ตัน 3 ตันเนี่ยเป็นเคมีล้วนๆเลยเช้ามาก็ไปหว่านลงดินไปหายไปแวบไปหมดเลย แต่พอเราใช้ออนซอนมาเราปุ๋ยเราก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกตอนนี้ คือเราดูสังเกตดูว่ามันมีใบมันมีอาการยังไงมั่งเราก็เสริมเอาแต่เป็นจะฉีดออนซอนในปกติ
ครับ
ฉีดประจำ
ลดต้นทุนไปเยอะไหมครับระหว่างไอออนซอนกับเคมีเนี่ย ต่างกันเยอะไหม
ลดเยอะครับลดต้นทุนไปเยอะเหมือนกันเป็นช่วงส่วนมากก็ลดมันจะลดเป็นปุ๋ย คือเราไม่ได้คือลดต้นทุนนี่ออนซอนมันก็จะใช้มันปกติใช่ไหมแต่ว่าเราจะได้ดีตรงที่เรามาลดปุ๋ยลงใช้ง่ายแล้วก็แล้วมันก็เห็นผลกับต้นไม้ที่เราใช้ไปแล้วมันเห็นผลตอบรับกับเราดี
ครับ
อืม
4 ปีแล้ว
เนาะเนี่ย
ดูได้
อืม
นี่ก็ปีแรกครับต้นใหญ่นี่4 ปี4 ปีกว่าๆนะ
ครับมันออกดอกหมดไหมทุกต้นไหม หรือ
ออกเกือบทุกต้นครับปัดดอกมันนะครับทุกมันบานเอาไม่กวาดเรานี่แหละปัดไม่กวาดจำเป็นตัดมามัดเป็นพวงๆนะ
อืม
อืม
แล้วก็มาลูบๆตามดอกมันนะ
เหรอ
ครับดอกบานแล้วก็ลูบไปตามต้น
ไม่ใช่ถ้าเราไม่ปาดเนี่ยมันจะติดลูกไหม
ถ้าปกติมันก็จะติดน้อยหน่อย
อืม
แต่เราปัดมันก็จะติดเยอะ
อืม
เอาไว้2 ลูก3 ลูกโอ้โหเปลือกหนาตึ๊บอันนี้ไม่เปลือกบางจ้อยเลย
อืม
นะ
บางจ้อยแล้วเขาบอกว่าปีแรกที่ลงเขาบอกอู้ลำไยทุเรียนปีแรกเขาไม่อยากซื้อหรอกเพราะว่ามันจะเป็นเด็กแค่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เปลือกมันหนา
อืม
แต่นี่จริงๆแล้วอย่างนี้มันต้องเอาออกใช่ไหมลองดู
อืม อืม
เป็นสวยไม่สวยก็ช่างมันลองดูก่อนว่านี่คุณเห็นไหมกับมันกับ
อืม โอ้โห
เออ เปลือกบางอะ
เปลือกบางด้วยไม่มีไอ้แค่สักลูกเลยที่มีเมียไปเดินไป
อืม
ไอ้แค่คืออะไร
ข้างใน
ไอ้เข้มเป็นยังไงอะพี่
พี่
ก็เปลือกหนาๆไงฮะ
ไอ้เข้เปลือกหนา
อ๋อ
ที่ว่าลูกใหญ่ๆแล้วเปลือกหนาถ้าสมมติเนื้อโลนึงเปลือกสัก2 โลเนี่ยที่เขาขายถูกๆลูกใหญ่ๆนะที่นะตามมานะที่
ๆอ๋อ ครับไม่ได้ราคา
อันนั้นคือเปลือกมันหนาใช่ไหมครับอย่างนั้นนะ
เขาขาย โอ้เปลือกหนาอย่าไม่ซื้อกิน